สีน้ำเงินตัวนี้สวยจึ้งมากนะคะ ตามด้วย จี ยู นะคะ ลูกค้าตามด้วย จี ยู นะ เนี่ยไซส์ก็ประมาณนี้เลยคล้าชายคล้าหญิงเด้อลูกค้างานคล้าชายคล้าหญิงนะคะกางเกงสเวตเตอร์จะเป็นงานรวมขาจ้ำขาปล่อยนะคะงานรวมขาจ้ำขาปล่อยนะคะ ลูกค้าขาคาโก้หมดค่ะลูกค้าคาโก้หมดแล้วนะปล่อยไปลูกแรกเลยพี่ออยสามศูนย์หกนะคะเปิดลูกแรกหมดแล้วไม่มีสต็อกเพิ่มแล้ว
จี ยูค่ะ
จี ยู ค่ะของวิก็ จี ยู เหมือนกันสีดำนะคะ จี ยู นะคะ จี ยู เหมือนกันเลย แบรนด์ฉ่ำค่ะ ตัวนี้ของญี่ปุ่นตามด้วยของน้องตอสแชมเปี้ยนเป็นขาจ้ำนะคะ
แชมเปี้ยนครับ
เมื่อกี้แชมป์เอ้ยเมื่อกี้ของเธออะไร มันจะสวยเลย
สวย มันเป็นข้างหลังไง
เออ
อุ้ยสวยมาก
วันนี้เลิศนะ อันนี้สีชมพูมาเลย เป็นน้องตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่สวยมาก คุณแม่เป็น feel cargo กระเป๋าด้านข้าง
ยูนิโคครับ
นะคะ Uniqlo ครับ นี่อันนี้คืออะไรเธอ ยูนินะคะ ลูกค้า แบรนด์เยอะมาก
เพย์บอยครับ
เพลย์บอยค่ะ เพลย์บอยขาจ้ำลูกค้า ตัวนี้สกรีนมา big big เลย สกรีนมา big big เลย ลูกค้าค่ะ ข้อเสียของสเวตเตอร์นะ เจองานขุยอยู่แล้วเด้อ เจองานขุยอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นลูกค้าไป clean ได้เลยนะคะ ลูกค้าไป clean ได้เลย ตัดขุยได้เลยนะ นี่ขาปล่อยตัวนี้สวยมาก ส่วนตัววิชอบงานขาปล่อยมากกว่า
พูม่าครับ
พูม่าค่ะ สวยมาก exercise ได้เลย everything งานจริง ๆงานสเวตเตอร์มัน
อาดิดาสครับ
match ได้ นี่ Adidas Adidas ค่ะแถบส้มมาเลย <laughs> อุ้ยแบรนด์เยอะลูกค้า แบรนด์เยอะมาก ไปลุ้นได้เลยนะคะ ตอนนี้ลูกใหม่ว่างแค่สามลูกนะคะลูกใหม่ว่างแค่สามลูกรีวิวหนึ่งนะ ลูกค้าขาสวยมากคุณแม่ อันนี้คือถ้าใครอยากได้รีวิวนะก็คือไม่ต้องไปลุ้นก้อนใหม่แล้วนะคะ ได้ทุกตัวที่วิโชว์หน้าไลน์นี้เลยนะคะ ได้ทุกตัวที่วิโชว์หน้าไลน์นี้เลยลูกค้า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่ค่ะใครอยากได้งานกางเกงสเวตเตอร์ สวยๆแบรนด์ช่ำๆแบบนี้เจอ Dickies ไปแล้วแล้วก็เจองานแบรนด์แล้วเยอะด้วย
พี่วิค่ะหนึ่งหนึ่งสองราคาเท่าไหร่คะ
หนึ่งหนึ่งสองราคา สามพันเก้าร้อย ค่ะพี่โบหนึ่งหนึ่งสอง สามพันเก้าร้อย นะคะ F ได้เลย
Uniqlo ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้พี่ไม่ได้ละพี่โบเรามารับหนึ่งหนึ่งสามพร้อมกันเลยไหมล่ะ <laughs> หรือว่าจะเอาหนึ่งหนึ่งสองไปทำก่อน เพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองวิมีสต็อกพร้อมส่งนะ ลูกค้า สวัสดีค่ะแม่ แม่สุธิดาสวัสดีค่ะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว โอ๊ยเธอมันทำไมเยอะขนาดนี้ล่ะทำไมแบรนด์มันออกฉ่ำขนาดนี้เลย ลูกค้าตัวนี้คล้าชายคล้าหญิงไปนะคะ
จียูครับ
จี ยู ค่ะลูกค้า เห็นไหมตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่น้องแพร ห้าพันเก้าร้อย อุ้ยถูกมากเลยอ่ะ ห้าพันเก้าร้อย งานร้อยโลนะแม่ ไม่ใช่งานลูกแปดสิบโลนะคะ อันนี้ของ จี ยู นะคะ จี ยู ขาจ้ำขาจ้ำลูกค้า อ๋อข้อเสียที่เจอนะลูกค้า ซึ่งตัวงานกางเกงสเวตเตอร์ค่ะ มันจะมีส่วนใหญ่มันจะมีงานเชือก มันเป็นเอวเอวจ้ำเอว smock
เชือกหาย
นะคะเชือกหายบ้าง
ใช่
มียางตายไปบ้างเนาะนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่ายางตายตำนงตำหนิอะไรวิตีรวมเลยนะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี ยู ค่ะ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่งานเปื้อนอ๋อตอนนี้ยังไม่เจอ
โค
แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อลูกใหม่ไปนะ ก็อาจจะมีติดติดหลุดหลุดไปบ้างประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาดอตัวนี้สวยมาก เอาดอตัวนี้สวยมากลูกค้า นี่
สวยมาก
แล้วงานนี่ให้เปอร์เซ็นต์ความใหม่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัดขุยแล้วสวยเลย โอเนวีค่ะ โอเนวีค่ะ น้องแพรทำรหัสให้พี่เลยจ้า
รหัสรีวิวออ่างเก้าเก้าค่ะ
ออ่างเก้าเก้ารีวิวกระสอบสเวตเตอร์กางเกงตอนนี้ออ่างเก้าเก้าลูกค้า ห้าพันเก้าร้อย บาท แม่พิมพ์มาได้เลยค่ะ แม่พิมพ์มาได้เลยออ่างเก้าเก้า จี ยู ค่ะ อุ้ยสวยทุกตัวเลยลูกค้ายังไม่ตายนะตัวนี้แม่ มันเหมือนจะยังตายแต่มันไม่ตาย <laughs> ยังอยู่ยังยังรอดพ้นฝั่งอยู่ นะคะ แต่ตัวเอาดอกเมื่อกี้สวยมากเลยออ่างเก้าเก้าลูกค้า
ไนกี้ครับ
ไนกี้ค่ะ just do it โซเอาเรียบร้อยค่ะ
ลูกใหม่ ลูกใหม่ยังว่างสามลูกนะแม่ จอจานยี่สิบเอ็ด
จอจาน ยี่สิบเอ็ด กระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าจอจาน ยี่สิบเอ็ด กระสอบใหม่ เอฟ มาได้เลยว่างสามลูกสุดท้าย จอจาน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ยังหนาวอยู่เนี่ยลมเย็น ตอนนี้ลมเย็นมากเลยตรงที่เนี่ยโกดังนะคะลมเย็นมากเลยยังขายได้ อากาศดี อากาศดีลมเย็นแบบ เหมือนเปิดเปิดแอร์ยี่สิบห้าแล้วเป่าพัดลมอ่ะ <laughs> มีลมด้วยแล้วก็เย็นด้วยนะคะโอเคไหม ลูกค้า เอฟ ลูกใหม่ได้เลยค่ะ เอฟ ลูกใหม่ได้เลยใครได้คะลูกนี้ อ๋อลูกรีวิวนะคะเป็น Facebook ลูกค้าชื่อ
นี่นี่ระวัง
Facebook ว่าทีไทม์นะคะ
ลูกใหม่เหลือสองนะคะ
ลูกใหม่เหลือสองค่ะ คุณแม่สุทธิดา เอฟ ลูกใหม่มาแล้วหนึ่งลูกจอจานยี่สิบเอ็ดนะคะ ลูกใหม่ตอนนี้เท่ากับว่าเหลือพร้อมส่งสองก้อนสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลย พี่สลินลาเอาไปสี่จอจานยี่สิบเอ็ด <laughs> เอาไปเลย
สวยเหมือนกันแหละเนาะ
ใช่ คืองานมาจากล็อตเดียวกันโรงงานเดียวกันลูกค้าค่ะ งานคล้ายกันเลยทุกก้อนนะคะ ลูกค้าไปเปิดได้เลยค่ะ แม่จอจานยี่สิบเอ็ดเหลือสองลูกสุดท้ายแล้วพิมพ์มาตอนนี้ได้เลยด่วนๆนะคะ อย่าลังเลค่ะ เพราะว่าของหมดแล้วรอนานมากของญี่ปุ่นลูกค้าไม่รู้ว่าตู้ใหม่จะมาอีกด้วยไหมนะอย่าลังเลถ้าเห็นแล้วตัดสินใจได้แล้ว เอฟ มาเลยนะคะลูกค้า
ว่างหนึ่งค่ะ
ว่างหนึ่งลูกแล้วค่ะ มาปิดให้วีหน่อย มาปิดให้วีหน่อยกางเกงสเวตเตอร์จอจานยี่สิบเอ็ดหนึ่งลูกสุดท้ายค่ะ
โซเอาค่ะ
โซเอาค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกค้าน่ารักที่สุดเลย น่ารักมากๆเลย ใคร F มาแล้วอย่าลืมโอนนะวิไม่อยากให้หลุดจองเพราะว่าของญี่ปุ่นนะแม่มันมาน้อย มันมาน้อยแล้วแบบว่างานแบบดีมากล็อตนี้นะคะตำหนิน้อยมากงานขุยแทบไม่เจอเลยเมื่อกี้ แต่ถามว่าขุยมีติดไหมก็มีติดไปบ้างเลยเนาะแม่เนาะ นะไป clean ได้ไป clean ได้ลูกค้า พี่สลีลาค่ะโซเอาแล้วนะจอจานยี่สิบเอ็ดพี่สลีลาไม่พิมพ์รหัสมาให้วี <laughs> ของหมดแล้วนะ ของหมดแล้วนะคะ ลูกค้าโซเอาแล้วจ้ะขอบพระคุณมากเลยลูกค้า อย่าลืมโอนยอดให้วีนะ